พี่น้องปองปายสู่ทุกคนครับ พบกันกับช่องสำคัญชาแนลครับมื้อนี้อุ้ย <laughs> เห็นแนวอยู่แนวกิน ดูแม่ค้าผัด
หอยทอด
หอยทอดหอยทอดครับนี่
ทอดหอยใหญ่ทอด
อุ้ย
คลุกปนกันไหมเนี่ย
หอยใหญ่หอยใหญ่ นี่ครับแม่ครัวครับผม เนี่ย นี่เป็นตากินไหมครับนี่ น่าอร่อยไหมครับ
ป้าเด็ดไอ้ต้นหอมมาใส่หน่อยเอาต้นหอมที่หั่นแล้วก็มี
เนี่ยครับ หอยทอดนะครับทำกินกันเองเลยครับผม ไม่ต้องไปซื้อเขาครับนี่
ใส่ไว้บนนี้ก่อน
ผัดเส้นก็มีครับ เนี่ยครับเป็นอะไรครับอู้ยน่ากินมากครับผม หอยทอดครับผม
เราช่วยทำมาหากิน
เดี๋ยวมาดูทางนี้อีกครับผม เนี่ย โอ้จากยังเป็นยังครับนี่เต็มไปหมดเลย ไก่ย่างลูกชิ้นย่าง มีแต่แนวแซ่บๆครับ เนี่ยพวกครัว
ยกยังวะ
นี่ครับ
ยกหมองมันบ่ห่อนเด้อ
ทางนี้ก็ซ่อมรถครับนี่ทางหุ่นก็เฮ็ดกินอุ้ยจากยังเป็นยังนี่มุนวิปุยอยู่
อร่อยสมใจบอกแซ่บก็แซ่บ
เนี่ยนายสร้างไงเฮา
เออมันกินทุกอย่าง
ซ่อมรถวิบากครับผม
เหยียบ
สมบัติสมรถลำบาก
เออลำบากแห้งซ่อมรถครับ
แต่หอยไม่ได้นะคะกินของ
เอาเลยครับผม นี่ครับ หอยทอดครับ หอยทอด เนี่ยอุ้ยเฮ็ดกินเองเด้อพี่น้องเด้อนั่น
แม่ค้าทำเกินนะ
ครับแม่ค้าทำเอาเองนะครับผม
เอาตอกไข่มา
นี่ครับ
ไม่จะเขี่ย
ทำหอยทอดครับ
ตอกไข่มาสามสี่ลูกห้าลูก
ทางนี้ก็ทางนี้ปุ๊บโอ้นี่
กำลังดูเพลิน
ป้ามาสาม
แนวอยู่แนวกินนะครับเนาะหลายผู้หลายคนนำกัน นี่ครับใส่ไข่แล้วครับ ตอนนี้ครับผม นี่ครับใส่ไข่ด้วย ใส่หอยด้วยครับ หอยเยอะๆครับผม
โอ้โหมันจะไม่ได้ทวนหน้า
เนี่ยโอ้เฮ็ดกินเองครับเฮ็ดกินเอง
มันคุณให้มันได้นี่ก่อน
นี่ครับช่วยกันทำมาหากินครับมื้อนี้ครับ งานใหญ่
จะได้มา
หมดเลย
นี่ครับช่วยกันครับผมแม่ครัวหลายคน
เนี่ย ซื้อกันใหม่
โอ้เอาครับ
ถุงกี่บาทเอง
นี่ครับ
มา50เอง
โอ้ใส่หอยหลายๆเลยครับผม
แจ๋วเลย
นี่ครับอุ้ยส้มตำก็มาแล้วนี่แนวอยู่แนวกินครับนี่แต่แนวแซ่บๆมื้อนี้สู้ทุกคนครับ แต่ว่ายิ่งปืนนี่ตลอดเลยครับ นี่ครับผัดหอยครับผม เนี่ย
มะเขือเทศ
อุ้ยมีแต่แนวแซ่บๆนี่ครับ เออโอ้โอ้โอ้เต็มปากเลยครับตอนนี้ <laughs> เอาจัดไปครับผม อุ้ยคุณนะครับแนวอยู่แนวกินหลายๆครับ
เชื่อหัว
อย่างนี้นี่
กินก็
เนี่ยดูของแม่ครัว ผัดหอยครับ ผัดหอยบ่มีอย่างอื่นเลย มีแต่หอย
ผัดหอยจริงๆ
ผัดหอยจริงๆ ครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เดี๋ยวไป นี่ครับ อีกวงหนึ่งครับผม ใหญ่มาทางนี้กับ อุ้ย จักยังไม่ยังนี่ มุนปุยอยู่
เนาะ สปาเกตตี้
เพีย
ผัดหมี่โคราช
เอาขึ้นแม่ ขึ้นเวทีแม่นั่นน่ะ เนี่ยครับ อุ้ย ทีมงาน สู่สุคนนะครับเนาะ คุณน่ะ อุ้ย นี่ย่างลูกชิ้น
ฮอทดอก ก็ยังเขินยังลมควันดี
มีฮอทดงฮอทดอกพร้อม
ไส้กรอก
ไส้กรอกพร้อม
เขินยังไอ้หม่ำบ่ ไม่ใช่
เนี่ย ส้มตำครับ มาจากพุ้นละ ใครมักใครชอบก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสำคัญชาแนลนะครับ มื้อนี้ส่ำนี้ มื้อหน้าว่าใหม่ สวัสดีครับผม